การถอดค่ารากที่3ครับก็จะมี4ตัวอย่างนะครับ สิ่งแรกที่เราจะเริ่มเขียนก่อนนะครับเราก็จะตั้งแถวของตัวเลขครับ number นะครับ แล้วเราก็จะเริ่ม เรียงตัวเลขนะครับ1 2 3นะครับ4 5 6 7 8 9แล้วก็10นะครับเพราะฉะนั้นเราจะเรียงเลข1ถึงเลข10นะครับ จากนั้นนะครับในตรงช่อง Q นะครับหรือความหมายมันก็คือการเอาตัวเลขนะครับยกกำลัง3นะครับหรือ n ยกกำลัง3นะครับ นั่นหมายความว่า1กำลัง3นะครับก็จะมีค่าเท่ากับ1นะครับ แล้วก็ตัวที่2ครับคือถ้าเกิด2ยกกำลัง3นะครับ ก็จะมีค่าเท่ากับ8นะครับ3ยกกำลัง3นะครับ ก็จะมีค่าเท่ากับ27นะครับ4ยกกำลัง3นะครับ ก็จะมีค่าเท่ากับ64นะครับ5ยกกำลัง3นะครับ ก็จะมีค่าเท่ากับ125นะครับ6ยกกำลัง3นะครับ ก็จะมีค่าเท่ากับ216นะครับ7ยกกำลัง3นะครับ ก็จะมีค่าเท่ากับ343นะครับ8ยกกำลัง3นะครับ ก็จะมีค่าเท่ากับ512นะครับ9ยกกำลัง3นะครับ ก็จะมีค่าเท่ากับ729นะครับ แล้วก็10กำลัง3นะครับก็จะมีค่าเท่ากับ 1,000 นะครับ จากนั้นนะครับ ในช่องที่3นะครับ เราก็จะเขียนเป็น ตัวเลขล่าสุดนะครับก็คือตัวเลขที่อยู่ ตัวท้ายของช่อง Q นะครับหรือช่องที่2นะครับในช่องแรกครับเลข1ก็มีเลขตัวเดียวครับก็คือตัวเลขด้านหลังก็คือเลข1นะครับ ตรง number 2คือก็มีเลข8นะครับ ตรงช่องที่3 27เอาตัวหลังตัวเดียวคือเลข7นะครับ64เราก็นับตัวหลังตัวเดียวคือเลข4นะครับ125นับตัวหลังตัวเดียวก็คือเลข5นะครับ216ตัวหลังก็คือเลข6นะครับ343ตัวหลังก็คือเลข3นะครับ512ตัวหลังก็คือเลข2นะครับ729ตัวหลังก็คือ9นะครับแล้วก็ 1,000 ตัวหลังก็คือ0นะครับ จากนั้นเราจะมาดูตัวอย่างกันนะครับ ตัวอย่างที่1นะครับ ตัวอย่างก็คือ square root 3ของ 2,197 นะครับ ว่ามีค่าเท่ากับเท่าไหร่นะครับ ทีนี้เราก็จะแบ่งตัวเลขเป็นชุดนะครับ เราเขียนตัวเลข 2197 นะครับ แล้วก็นับมา 3 ตัวนะครับ แล้วก็แบ่งครึ่งนะครับ ทีนี้ ดูที่ชุดด้านหลังนะครับ ก็คือ 197 นะครับ ตัวหลังเป็นเลข 7 นะครับ เราก็จะดูตัวล่าสุดนะครับว่า ตัวไหนมีเลข 7 เพราะฉะนั้นตัวเลข 7 ก็คืออยู่ใน ตัวเลข 3 ครับ หรือ number 3 นะครับ เราก็จะใส่ เลข 3 ที่ตรง 197 นะครับ ต่อไปนะครับ เลข 2 ด้านหน้านะครับ เราก็ไปดูว่าในคิวนะครับ เลข 2 อยู่ระหว่างตรงไหนครับ ในที่นี้เลข 2 อยู่ระหว่าง 1 กับ 8 นะครับ แต่ว่าเราต้องเช็คว่าตรง number นะครับ ถ้าเราเอา 1 ยกกำลัง 3 นะครับ ก็จะได้ 1 นะครับ แต่ถ้าเกิด 2 ยกกำลัง 3 นะครับ ก็จะได้ 8 นั่นหมายความว่า เลข 2 ตัวเนี้ย ก็อยู่ระหว่าง 1 กับ 8 นะครับ แต่เราต้องใช้ตัวที่มันยกกำลังแล้วไม่เกินเลข 2 นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิด 2 ยกกำลัง 3 เนี่ยมันได้ 8 มันเกิน 2 ครับ แต่ถ้า 1 ยกกำลัง 3 มันได้ 1 มันไม่เกิน 2 ครับ เราก็เลยใช้เลข 1 นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราเช็คคำตอบนะครับ เราก็จะได้ เพราะฉะนั้นตัวเลขที่เราเขียนมาคือ 13 นะครับ ถ้าเกิดเรายกกำลัง 3 นะครับ ลองเช็คดูก็ได้นะครับ จะมีค่าเท่ากับ 2,197 นะครับ เป็นการถอดค่ารากที่ 3 นะครับ ตัวอย่างที่ 2 นะครับ ตัวอย่างที่ 2 ผมยกตัวอย่าง ตัวเลขก็คือ 42,875 นะครับ เราอยากรู้ว่า รากที่ 3 ของมันมีค่าเท่าไหร่นะครับ เพราะฉะนั้นเราก็จะแบ่งตัวเลขเป็นชุดเช่นเดิมครับ ก็คือ 42875 นะครับ แล้วเราก็แบ่ง 3 ตัวนะครับ ทีนี้เราดูที่ชุดหลังนะครับ 875 ครับ ตัวหลังของเราคือเป็นเลข 5 นะครับ เราก็มาเช็คตัวล่าสุดครับ เลข 5 นะครับ นั่นหมายความว่าตัวเลขของตัวหลังเราก็คือใช้ number 5 หรือใส่เลข 5 นั่นเองครับ ก็คือใส่เลข 5 ไป จากนั้นนะครับ ชุดข้างหน้า 42 นะครับ เราก็มาดูที่ตรงคิ้วนะครับ 42 ของเราก็จะอยู่ระหว่าง 27 กับ 64 นะครับ เพราะฉะนั้นก็คืออยู่ระหว่างตัวเลข 3 กับเลข 4 นะครับ ทีนี้เราลองยกกำลังดูนะครับ ก็คือ 3 ยกกำลัง 3 นะครับ ก็จะได้ 27 นะครับ ซึ่ง 27 มันไม่เกิน 42 นะครับ แต่ถ้าเกิดเป็น 4 ยกกำลัง 3 นะครับ ก็จะได้ 64 นะครับ ซึ่งมันเกิน 42 นะครับ เพราะฉะนั้นตัวเลขข้างหน้าที่เราจะใส่คือจะใส่เป็น เลข 3 นะครับ หรือถ้าเกิดลองเช็คดูนะครับ 35 นะครับ ยกกำลัง 3 นะครับ ก็จะมีค่าเท่ากับ 42,875 นะครับ ตัวอย่างที่ 3 นะครับ ผมยกตัวอย่าง หารากที่3นะครับ ของ 300,000 นะครับ763นะครับว่า มีค่าเท่ากับเท่าไหร่นะครับเพราะฉะนั้นเราก็เขียนตัวเลขนะครับ300763นะครับ แล้วก็แบ่งเป็น3ช่วงเป็น2ช่วงนะครับช่วงละ3ตัวนะครับ เพราะฉะนั้นช่วงข้างหลัง763นะครับให้เราพิจารณาที่เลขตัวหลังสุดนะครับก็คือเลข3เพราะฉะนั้นเราไปดูตัวล่าสุดของเราก็คือเลข3ก็จะอยู่ในตำแหน่งนี้นะครับ ตำแหน่งนี้ของเราก็คือตำแหน่งของ เลข7นะครับ นั่นหมายความว่าตัวเลขที่เราใส่ตัวแรกคือใส่เลข7นะครับ จากนั้นชุดข้างหน้า300ตรงนี้นะครับเราไปดูว่า300มันอยู่ตรงไหนของคิวนะครับในที่นี้300มันอยู่ระหว่าง216กับ343นะครับก็คืออยู่ระหว่างเลข6กับเลข7นะครับทีนี้เราต้องเลือกนะครับเราก็มาเช็คครับ6กำลัง3นะครับมีค่าเท่ากับ216นะครับ แล้วก็7กำลัง3มีค่าเท่ากับ343นะครับในที่นี้มัน300นะครับตัวที่มันไม่เกิน300คือเลข6นะครับเราก็เลยใช้เลข6นะครับ เราก็มาเช็คคำตอบได้ครับเพราะฉะนั้น67นะครับยกกำลัง3นะครับก็จะมีค่าเท่ากับ 300,763นะครับก็จะเป็นตัวอย่างในข้อที่3นะครับตัวอย่างที่4นะครับ ผมยกตัวอย่าง square root รากที่3นะครับ square root 3ของ 830,584 นะครับว่า มีค่าเท่ากับเท่าไหร่นะครับเพราะฉะนั้นเราก็เขียนตัวเลข830นะครับ584นะครับแล้วเราก็แบ่งเป็นช่วงนะครับ เพราะฉะนั้นชุดข้างหลัง584เราก็เอาเลขตัวสุดท้ายนะครับไปเทียบนะครับตัวล่าสุดเลข4นะครับเลข4อยู่ใน ตรงนี้นะครับก็คือ number 4นะครับเราจะได้คำตอบตัวหลังก็คือเลข4นะครับ จากนั้นตัวหน้า830นะครับเราไปดูว่า830อยู่ระหว่าง729กับ 1,000 นะครับ แล้วเราต้องดูว่าเราจะใช้ตัวไหนนะครับ เราก็เลยมาเทียบถ้าเกิด9กำลัง3นะครับได้729นะครับ แล้ว10กำลัง3นะครับได้ 1,000 นะครับ เพราะฉะนั้นตัวที่เราจะใช้จะต้องไม่เกิน830นะครับนั่นหมายความว่าเราจะต้องใช้แค่เลข9เท่านั้นนะครับเพราะว่ามันได้729ถ้าเราใช้10มันจะเกิน830เป็น 1,000 นะครับเพราะฉะนั้นตัวหน้าของเราคือเป็นเลข9นะครับ ถ้าเราเช็คคำตอบนะครับเราก็ลองเช็คดูนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราเอา94นะครับ ยกกำลัง3นะครับก็จะมีค่าเท่ากับ 830,584 นะครับก็จะเป็นวิธีการถอดสแควร์รูท ที่3นะครับเป็นการถอดค่ารากที่3นะครับ